สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปากน้ำปราณนะคะ แล้วก็เราจะพามาดูกับคาเฟ่แห่งใหม่ จริงๆแล้วคาเฟ่ที่เนี่ยนะคะเออเป็นที่รู้จักสำหรับคนแถวนี้มานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งเปิดตัวเป็นทางการแบบว่าเป็นร้านใหญ่โตนะคะ คาเฟ่ชื่อว่า H and Round ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าคาเฟ่นี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ คาเฟ่เนี้ยมันซ่อนบางสิ่งบางอย่างไว้นะคะ ซึ่งเป็นเพชรน้ำงามสำหรับคนที่รักหนังสือนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนาบาฟอันค่ะนาบาฟช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ภาณุ มณีวัฒนกุลครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านหนังสือ Rhythm and Books
ค่ะ
ครับ อยู่ข้างในร้านกาแฟ
ร้านกาแฟนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะค่ะ
ครับเดินเดินเข้าทางนี้ครับ ครับ
เชิญเลยค่ะนาบาฟ
ขอบคุณครับ เดินทางลำบากไหมครับ
จากกรุงเทพมาปราณบุรี
ครับ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะนะคะมันเป็น
พระรามสองเสร็จหรือยังครับ
<laughs> วันนี้เรามาเส้นนครปฐมกัน
อ๋อเหรอครับเชิญครับเชิญ
ใช่ค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือ Hitch and Round
อ่า อันนี้ภายในร้านกาแฟนะคะ
ครับ นี่เป็นร้านกาแฟ
คาเฟ่เรา ค่ะ ดีค่ะ
ครับ ครับ ร้านกาแฟ
ไปดู
มีกาแฟขาย
สวยงามมาก
ตกแต่ง นี่เป็นสถาปัตยกรรม เป็นอวนจับปลา
ค่ะ
นะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของเขาก็คือเป็นหมู่บ้านชาวประมง มีชีวิตของชาวประมง
อืมค่ะ น่า
นั้นรูปประกอบจะมีเรื่องของปลา เรื่องเรื่องราวของการทำอาชีพประมงอยู่
น่าสนใจมาก
ครับ
มีสไตล์แบบ
เคาน์เตอร์
cozy นะคะ
ครับผม
เดินทะลุร้าน ร้านกาแฟมานะคะ
ใช่ฮะ
นี่เป็นส่วนของด้านหลังนะคะ
ครับผม
ดูตึกใหญ่โตมาก
เชิญครับ
อ่า
เป็น
ชื่อร้านหนังสือ
ร้านหนังสือ Rhythm and Book
ค่ะ Little Map
Chapter ที่สี่
Chapter ที่สี่
ครับ
อยากจะถามว่าก่อนหน้านี้ค่ะ Chapter ก่อนหน้านี้มันต่างกับ Chapter นี้ยังไงบ้างคะร้าน Little Book
Chapter ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยจะเป็นร้านขนาดเล็กนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนังสือหรือสินค้าที่ขายในร้านก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าไม่มีความหลากหลายเท่า
อื
คราวนี้
มค่ะ
คราวนี้ร้านร้านใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ตกแต่ง โอ อาร์ ขึ้นนะครับ
นาบาฟใช้คอนเซปต์อะไรคะสำหรับร้านนี้
คอนเซปต์คอนเซปต์ของเป็นส่วนหนึ่งของร้านกาแฟ ซึ่งอย่างที่บอกครับมันมันเป็นเรื่องของชุมชนชาวประมง
ค่ะ ค่ะอื
ว่าหลังคาจะสูง
ม
มีไม้เข้ามาเป็นส่วนประกอบอยู่บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าการตกแต่งภายในนี่ก็เป็นเป็นของเราเอง
ค่ะ
หมายถึงเจ้าของร้านเขาให้อิสรภาพในการที่จะ ตกแต่ง ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
จะบอกว่าเป็นมีคอนเซปต์อะไรนี่ก็คงจะมั่วๆมั้งครับ เพราะว่า เป็นคนที่ชอบแต่งแบบไหนก็คือก็แต่งแบบนั้น
ค่ะ
สมัยนี้อาจจะเรียกว่า mix and match ใช่ไหมแต่ก็ไม่รู้ใช่ไหมเพราะเก้าองเก้าอี้อะไรพวกนี้ก็เป็น
ค่ะ <laughs>
หลากหลาย
นาบาบคิดว่าจุดเด่นของร้านนาบาบเองสำหรับร้านนี้คืออะไรอะคะ
ความหลากหลายและหนังสือที่เราเลือกเลือกเลือกขึ้นมาเองฮะ
ค่ะ
เช่นเป็นต้นว่ายกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของหนังสือใน section นี้เนี่ยเป็นเรื่องของอาหาร
ค่ะ อืม
นะฮะเราก็จะมีสูตรอาหารประวัติความเป็นมาของอาหาร ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมี หนังสือเกี่ยวกับศิลปะว่าด้วยอาหาร อันนี้เป็นเป็นจิ๊กซอว์ครับ
อืม น่ารักมากคือในหนังสือเป็นจิ๊กซอว์ค่ะ
น้องการฮะ ฮะ เป็นศิลปะซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้จริง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้แล้วก็ยังมี เรื่องของวิธีการใช้มีด
อื
นะฮะประวัติปลาเล่มนี้
ม
ค่อนข้างดีมาก เพราะว่าเป็นงานของคนไทยเองนะฮะแล้ววันนี้เป็นงานศิลปะว่าด้วยเรื่องอาหาร
ค่ะ ค่ะ อืม
A Feast for the Eyes
แล้วก็มีทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศนะคะค่ะ
ใช่ครับ ในเรื่องของอาหารเนี่ยนอกเหนือไปจาก recipe แล้วเนี่ยจะมีบทความและนิยาย
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหาร เช่นอันนี้ก็มี
อืมน่าสนใจมาก
ลำนำกระเทียม
อ่า
งานชิ้นนี้ได้รับรางวัล
ค่ะ
Nobel Prize
อืม
นะครับของประเทศจีน
ค่ะ น่าสนใจ
แล้วก็งาน เ, เรื่องที่มันซีเรียสหน่อยอันนี้ครับน้อง
อืมค่ะอ๋อวิทยาศาสตร์ความอ้วน <laughs> พี่จู
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่คือคือคือจะมีความเป็นมาอยู่นะครับ
อ่าค่ะ
อันนี้สำรับมอญ
อืม
อาหารมอญนะครับซึ่งครับ
หลากหลายประเภทค่ะ อืม
แล้วก็มีนิยาย Murder by the Glass
อืม
นะครับมันคือคือเราต้องการให้เห็นว่า เรื่องอาหารมันไม่ได้มีแค่เรื่องของ ปากอย่างเดียว แต่มีเรื่องของตาเรื่องของสมองเรื่องของการอ่านด้วย
อืม
ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนของเรื่องดนตรีนะครับ
ค่ะ
น้องก็จะเห็นว่าคอนเซปต์เดียวกัน ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับนักดนตรี
ค่ะ
หนังสือ
ค่ะ
ดนตรีนิยายเกี่ยวกับดนตรี
อื ม
และมีแผ่นเสียงนะครับแผ่นเสียงนี้ก็อยู่ตรงนี้
น่า อันนี้สำคัญมากเลยเนาะสำหรับคนที่ชอบดนตรีนะคะ
ครับแผ่นเสียง
นอกจากจะมีหนังสือเกี่ยวกับเรื่องดนตรีแล้วก็ยังจะมีแผ่นเสียงด้วยอ่า
ครับ ครับ น้องชอบฟังเพลง
หนูหนูชอบฟังเพลง
ฮะ ก็เนี่ยฮะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นเสียงเกี่ยวกับดนตรี
<laughs> ค่ะ
นะครับ ซึ่งหนังสือก็ดนตรีนี่ก็จะมีทั้งหลายหลายแนวนะฮะแต่แต่ว่าที่ผมว่าร้านผมน่าจะ
ค่ะ อ่าที่มีเยอะค่ะ
เด่นก็คือปีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เพลงประกอบภาพยนตร์เมื่อเราย้ายมาอันนี้ครับ
ค่ะอ๋อเนี่ยนี่อ่า
โจโจ้รับบิท เพลงประกอบหนังเรื่องที่ได้รับรางวัล อะไรนะเขาเรียกอะไรออสการ์เหรอฮะ
นี่นะ อ่า
และอันนี้คือ
Empire of the Sun
ครับของสตีเวนสปีลเบิร์ก
นี่
ของลุยจิซากาโมโตะใช่ไหมฮะอันนั้นเป็นคนทำ
ค่ะ ถ้าถ้าท่านใดสนใจนะคะน่ะมาดูที่นี่ได้เลยนะคะมีแผ่นที่น่าสนใจเยอะมากค่ะ
อืมครับ
อืม
นอกจากแผ่นเสียงแล้วก็มีว่าด้วยเรื่องสวนฮะ
ค่ะอ่ามุมนี้เลย
สวนต้นไม้วิธีการปลูกเรื่อง ครับ ไม่ไม่ใช่แค่วิธีการปลูกแต่พูดถึงประวัติความเป็นมาแล้วก็ อันเดิมก็คือคอนเซปต์นะครับ
หนังสือหลายเล่มหนูว่าหายากแล้วนะคะ
ใช่ครับอย่างหนังสือสวนอันนี้ฮะเป็นเล่มที่ผมว่าหายากมากน้องแล้วค่อนข้างราคาสูงแต่ผมต้องการให้ให้
เป็นแค่แค่มัน ค่ะดี อ่าค่ะ โอ้สวย อืม
คนคนอ่านได้ได้ได้เข้าใจนะครับขออนุญาตเปิดเปิดนะครับ
สวยมากค่ะขออนุญาตเลยค่ะ เป็นหนังสือยังไงคะอ๋อ
เนี่ยครับเป็นการเป็นหนังสือถ่ายภาพซึ่ง
อืม
คนที่ขายเนี่ยเขาถามบอกว่าเฮ้ยอยู่แน่ใจเหรอว่าอยู่จะเอามาขายที่ร้านเพราะว่าราคามันสูง
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกว่าก็ลองดูครับสักสองเล่มนะฮะ
อืม
เนี่ยฮะเป็นหนังสือที่
สวยจริง
ที่พูดถึงเรื่อง การแต่ง คือเขาเรียกอะไรฮะหน้าตาเนี่ยเรื่อง
อืม
คือมันมัน perfect มากอะฮะ
เป็นการผูกเรื่องดอกไม้ไปกับแฟชั่น
ผมไม่รู้ ใช่ฮะสวนถูกต้องฮะ
ค่ะอืม Art and Botanical ค่ะรีวิวอืม
ศิลปะและว่าด้วยพฤกษศาสตร์เนี่ยครับ
สนใจ ค่ะ โอ้จริงๆค่ะอันนี้มันเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ชอบเอ่อพวกแฟชั่นพวกเอ่อการแต่งกายนะคะหนูว่าดีดีดี
โอ้โห เป็นศิแล้วเรียน เราเรียนรู้จากธรรมชาติ
อ่าค่ะใช่
ครับ เป็นหนังสือ
สวยเลย
ของน่าจะเป็นของ ผมว่าฮอลแลนด์หรือไงนะฮะโดยประมาณ
อืม
นะครับ ครับมีแค่สองเล่มนะฮะต้องจับจองกันไว้นะฮะ
มีแค่สองเล่ม <laughs> คือจะบอกว่าของนี้ของหนังสือในร้านนี้คือเป็น rare item บางเล่มมีแค่ชิ้นเดียวนะคะค่ะต้องมาดูแล้วก็แบบรีบคว้าไว้เลยไม่งั้นก็
เล่มเดียว อันนั้นเป็น magnet ฮะตู้เย็น
อ่า ค่ะ
ติดตู้เย็นสมัยก่อนส่วนอันนี้ก็เป็น
มีของหลากหลายสี
หนังสือภาษาไทยที่อ่าน
ค่ะ
อันนี้ในในส่วนนี้ก็เป็นหนังสือแปล แล้วก็มีเบาะที่นั่งสบายมาก
อ่า น้าบาฟคะอย่างนี้ถ้าสมมติเราอยากทานกาแฟด้วยนี่เราเอามาทานที่นี่ได้ไหมคะ
ครับ สั่งกาแฟจาก Hitch and Round เนี่ยเข้ามา
ค่ะ
นั่งอ่านหนังสือที่เราจัดไว้ให้เนี่ยได้สบายเลยครับ
ค่ะ อ๋อดีจัง
ส่วนหนังสือที่ที่ขายเนี่ยคงต้องซื้อก่อนแล้วถึงเอามาได้
ค่ะ ค่ะมานั่งอ่านอ่า
ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
<laughs> นี่หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ
ค่ะค่ะส่วนใหญ่ก็ก็ต้องซื้อก่อนนะนะคะหนังสือบางเล่มนะคะ
ครับ มีแมกกาซีนนะฮะแล้วก็หนังสือไทยที่เราจัดไว้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถเอามานั่งอ่านได้สบายเลย
สบายมากดูแบบมีหลายมุมให้เลือกสรร
ครับ ได้ครับคุณน้อง เก้าอี้ขายครับ
Amazing นะคะ
สามารถคุยกับ เจ้าของร้านได้ฮะว่าราคาเท่าไหร่ แต่ก็ต้องขายตามสภาพ เพราะว่าเป็นเก้าอี้เก่า
ค่ะ
แต่ว่าผมการันตีได้ว่าทุกตัวเนี่ย original
อืม
อย่างตัวเนี้ยมีมีมีในหนังสือที่น้องดูด้วยตัวเนี้ยปรากฏในนั้นด้วย
อ๋อ Art Nouveau นะ คะอ่า
Art Nouveau ฮะ อันเนี้ยซึ่งผมว่าที่นับปืนหรือน้องนั่งมัน
ค่ะ
perfect มากแล้วสปริงยังอยู่เลยฮะ
คลาสสิกนะคะอืมค่ะ
สวยตัวนี้ สีเขียวแบบ
อืม
olive
ก็คือในร้านสิ่งของชิ้นไหนสนใจนี่คือติดต่อนะบาฟได้เลยค่ะ
ครับได้ครับ
อ่านี่หนังสือ Art Nouveau ที่หมูมาเปิดเมื่อกี้ อืม
น้องรสนิยม
<laughs> เป็นอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ
เอ๊ะอันนี้น่าจะหลุยมากกว่า
อ่าอันนี้เป็นโนโวเหมือนกันค่ะใช่
ฮะอันนั้นของนูโวเลย
อืม
อันเนี้ยอันนั้นนะคลาสสิกที่น้องดูอืม
อ่าพวกจะเป็นแบบเนี่ย เก้าอี้พวก มันจะมีความมน <laughs>
ผมว่าอันนี้น่าจะของหลุยมากกว่า ไม่แน่ใจ
ค่ะ
เครื่องเสียงก็จะมี เครื่องเสียงทุกประเภท
ก็จะหมุนเวียนไปเรื่อย
ครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆฮะ
อืม
ก็จะมีหลอดของไทยเองของต่างประเทศ แล้วแต่ลูกค้าสนใจอะครับ แล้วก็
อืม
ถามหาเราก็จะหยิบเอามาให้ดู
อย่างนี้นะบาบรับจองหมายถึงว่าบางคนอยากได้หนังสือหายากเป็นแบบชื่อเป็นเฉพาะอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
นะบาบรับจองได้ไหมคะ
รับรับจองฮะน้องเดี๋ยวอันนี้จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า
อ่าค่ะ ค่ะ
หนังสืออะไรเล่มนี้เนี่ยนะครับเป็นหนังสือที่ผมสั่งขึ้นมาแค่สองเล่ม
ค่ะ อืมค่ะนี่
น้องครับเล่มเนี้ยเป็นหนังสือที่สั่งมาสองเล่ม
อ่า The Side of Thai Cuisine
ขายไป แล้วเล่มหนึ่งเชฟเนี่ยมาซื้อไป
ค่ะ อืม
นะครับสำนักพิมพ์นี้เป็นที่รู้จักกันดีว่า ขายหนังสือเกี่ยวกับอาหารแล้ว
ค่ะ
เรียกว่า hardcore
อื
หมายถึง
ม
สำคัญมากจริงๆเลย
อืม
ว่าด้วยเรื่อง Science of Thai Cuisines
อ่า
แล้วเล่มนี้เป็นเล่มที่ ผมว่า คนที่ทำอาหารแบบซีเรียสเนี่ยมิชลินสตาร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงแต่ราคาของหนังสือ
อืม ก็ตามคุณภาพเขาอ่า
เล่มนี้
<laughs> ค่ะ
ราคา สี่พัน บาท
อืม ก็อัดแน่นนะคะอัดแน่น
ผมกล้าที่จะซื้อมาขายเพราะว่า เพราะว่ามันเป็น rare item
<laughs> อัดแน่นอ่า
แล้วถ้าใครมีเนี่ยถ้าไปร้านอาหารแล้วก็คุณไปเดินแล้วก็เจอ หนังสือเล่มนี้อยู่ที่ร้านเนี่ย
อืม
แค่พูดถึงเรื่องการสกัดเอาคุณสมบัติของ
อืม
เช่นน้ำมันหอมระเหยออกมานี่ก็เล่มนี้ฮะ ดีที่สุด
คุ้มค่า
นะครับนะฮะ
ๆขายไปแล้วหนึ่งเล่ม
อืมขายไปแล้วหนึ่งเล่มอ่
ขายไปแล้วหนึ่งเล่มครับ
ผมเห็นลงไปแล้วใน
า
Facebook
อ่า
อ่า
ใช่ฮะ
ดีมาก มีเล่มไหนที่แนะนำอีกไหมคะ
เล่มเนี้ยไม่ค่อยมีคนนั่นเท่าไหร่แต่ผมชอบมากนะ
อ่าช่วยแนะนำก่อนทำไมว่าเล่มเล่มนี้ทำไมน้าบ๊าฟถึงชอบ
คาเมน ฮะ เป็นหนังสือ อชอบตั้งแต่คนแปลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องคาเมนผมชอบโอเปร่าเรื่องคาเมน
อ
โอื
เนี่ยฮะ
ืม
เคโอเค
แล้วภาพวาดเนี่ย
ตึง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 
อืม
ใช่ครับนะ
<laughs>
Yes
อ่าอ่า
เนี่ยฮะยัง perfect อยู่เลย
โอ้ยไม่กล้าเปิดเลยนะเนี่ย
ครับ เล่มนี้ก็
original มาก
ราคา เยอะเยอะอยู่แต่ว่า
อืม
มันเป็นหนังสือที่ทุกอย่างสีสันหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้
อ่า สมบูรณ์มาก
สมบูรณ์มาก
ใช่ค่ะ สมบูรณ์มาก
ครับผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่าจากชะอำไปจนถึงประจวบเนี่ยมีมีร้านนี้ที่เป็นร้านหนังสือ
อืม
เต็มรูปแบบแบบนี้หมายถึง
อืม
ในสไตล์นี้
ครับ
นะครับบางทีไปประจวบอาจจะมีร้านหนังสือแต่เขาจะมีพวกเครื่องเขียน
ค่ะ
นะครับเครื่องนักเรียนหนังสือตำราแต่แต่ของเราไม่มีเท่านั้นเอง
ครับหายังไงฮะ
ก็คือดูใน Facebook ของผมได้ส่วนหนึ่งแล้วก็มาที่ซอยผาสุกวานิชสิบหก นะครับอันนี้ใน Google เนี่ยได้แต่เรายังไม่มีหมุดเพราะว่า ยังไม่ได้เลขที่
อืม
ของอาคารเลย <laughs> จะพยายามนั่นนะ
ร้านนี้เปิดอย่างเป็นทางการหรือยังคะเนี่ย
เปิดแล้วอ่ายังฮะเปิดเปิด soft opening เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยเชื่อว่าอีกประมาณเดือนหรือสองเดือนข้างหน้า
อืมค่ะ
แล้วจะเรียนเชิญน้องกับ
อ๋อยินดีมากๆเลยค่ะยินดีมากๆค่ะ
ทีมงานมาคุณปืนมาด้วยครับ
อันนี้ยังแค่ soft opening นะคะของจริงเราจะอลังการกว่านี้
ขอบพระคุณมากครับ โอ้ ครับ
ขอบคุณนะบ๊าฟครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับนะขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้หนังสืออะไรมาครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้หนังสือนี้ได้ work มานะคะ คือหนังสือเล่มนี้จะจริงๆแล้ว มันก็เป็นผลงานของศิลปินที่เขารวบรวมมา แต่คือมันเป็นมันสร้างแรงบันดาลใจให้เราค่ะ หนังสือที่ที่หมายถึงว่าเก่าๆมีการตีพิมพ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันมันเหมือนกับว่า ทำให้เราอยากอยากจะอยากจะต่อยอดจากงานที่เขาทำนะคะอืมเป็นเป็นเหมือนเป็นสารตั้งต้นอ่าแล้วในที่นี้ก็มีหนังสืออีกหลายๆเล่มเลยที่มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่ชอบทำงานฝีมือ
ครับ
อ่า
หนังสือเล่มนี้ว่าด้วยเรื่องอะไรครับ
การปัก เป็นเกี่ยวศิลปะเกี่ยวกับการปักใช้เข็มนะคะมันจะมีทั้งปัก
อืม
cross stitch ทั้งปักปักแบบเออธรรมดาปักบนผ้าปักลงบนผ้าหลายอย่างเลยค่ะ ผสมผสานกันไปอ่า อย่างนี้นะคะ
โอเค
อืม คุ้มค่า
วันนี้ก็มาดูหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ ชอบหนังสือที่หน้าตาไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยนะ แต่
<laughs>
รายละเอียดข้างในนี่อย่างแน่น
อืม
หนังสือเล่มนี้เหมือนพจนานุกรมครับ
อืม
ว่าด้วยเรื่องกล้วยไม้นะครับ ชื่อหนังสือ The Orchid of Thailand นะครับ
ตั้งแต่สตั้งค่ะ
ประมาณปีหนึ่งเก้าห้าเก้า ถึง หนึ่งเก้าหกห้าเก่ามากนะครับ
โอ้หนังสืออืม
นะชี้สิ่งที่ผมมองข้าม คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สังเกตไปนะฮะ
อืม ค่ะ
หนังสือเล่มนี้พิมพ์โดยสยามสมาคม นะครับ
อืม
นี่ดูโลโก้
อ่า
นะครับ ในนี้มี ประวัติของกล้วยไม้ในประเทศไทยทั้งหมดนะฮะ ซึ่งหนามาก
ค่ะ
แล้วก็เล่าถึงรายละเอียด เอ่อถึงใบถึงดอกมันนะฮะว่า
อืม
แต่ละแบบเนี่ยเป็นอย่างมีความแตกต่างอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะได้เจอที่นี่นะครับ เราก็ได้เจอ
ค่ะ
ใครที่สนใจอาจจะเจอเนื้อคู่ที่นี่ด้วยก็ได้
อืม ใช่
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ